ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับผู้ ชมผู้รับฟังทุกท่านนะครับ หลังจากที่ทดลองดูอุปกรณ์การถ่ายทอดสด นะครับ ซึ่งสามารถแบ่ง หน้าจอของโทรศัพท์ได้ เป็น 2 จอด้วยกันนะครับ <laughs> ลองผิดลองถูกนะครับ ก็จะเอา อุปกรณ์เหล่านี้มาเป็นเครื่องมือในการ ติดต่อสื่อสารกัน หรือว่า เป็นเครื่องมือในการ ที่จะพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นี่รูปที่ขึ้นมาหน้าจอ ที่ กำลังถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็คือ เป็นหัวข้อเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ บทสวด 7 ตำนานรัตนสูตรนะครับ หรือว่า โฟกัสไปที่รัตนสูตรเลยก็แล้วกันนะครับว่า รัตนสูตรเนี่ยเป็นที่ พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ ในช่วงที่มีการ แพร่ระบาดของไวรัส โคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 นั่นเองนะครับ โควิด-19 ก็เป็นเรื่องเทียบมาจากในสมัยพุทธกาลนะครับว่า ในสมัยพุทธกาลนี่เคยมีโรคระบาดในเมือง เวสาลีหรือเมืองไผ่สาลีนะครับ เคยมี โรคระบาดเกิดขึ้น นะ เกิด เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นก็ผู้คนก็จะอดอยากนะครับ ข้าวยากหมากแพงนะครับ แต่ช่วงโควิดนี้ก็คือนอกจากข้าวยากหมากแพงของแพงแล้วนะครับ ไข่แพง ก็ยังมีเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ หน้ากากแพงนะ หน้ากากแพงแล้วก็ ที่กำลัง ฮิตกันมากเลยนะก็เรื่องของการกักตุน หน้ากากอนามัย แล้วก็การกักตุนไข่ ก็ทำให้ไข่มีราคาสูงขึ้นนะครับ สวนทางกับ น้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันซึ่ง ก็จะ มีราคาปรับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากผู้คนไม่ค่อยได้สัญจรไปไหนมาไหนนะครับราคาน้ำมันก็เลยถูกลงวันนี้มาพูดถึง รัตนสูตรนะครับรัตนสูตรใน สมัยพุทธกาลเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรมีคนถกเถียงกันว่า สวดรัตนสูตรแล้วเนี่ยโรคมันจะหายไปได้อย่างไรนะครับแต่ทางคณะสงฆ์เราก็ ไม่รู้จะช่วย ประเทศชาติ ช่วยเหลือ ประชาชนอุบาสกอุบาสิกาได้ยังไงนะครับก็ได้แต่เพียงสวดมนต์ภาวนาแล้วก็มีความเชื่อว่าด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยเนี่ย ก็จะทำให้ โรคภัยไข้เจ็บนั้นได้ เสื่อมสลาย หายสูญไปจาก ประเทศหายไปจากโลกนะครับก็พระสงฆ์ก็สวดมนต์ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ ไม่เห็นด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีทั้งคนที่ มี ความเห็นว่าไปสวดมนต์สวดพรอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปช่วยอะไรนะครับแต่ว่าผมในมุมมองผมก็คือมองว่า อย่างน้อยที่สุดก็คือยังสามารถ ที่จะ ให้กำลังใจ เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทั่วไปได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้นะครับกับการระบาดของโรคกับการใช้ชีวิตแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้อง ปฏิบัติตามอย่างที่ แพทย์ ที่พยาบาลเขาแนะนำด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือมีการออกไปไหนก็มีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ หมั่นล้างมือแล้วก็ให้ ห่างกันนะครับให้อยู่ห่างกันประมาณ 1-2 เมตรนะครับ พูดมายาวเลยวันนี้จะพูดถึงรัตนสูตรชื่อก็บอกแล้วนะครับว่า พระสูตรที่เกี่ยวข้องกับ พระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัย วันนี้ก็มี พระสูตรเนื้อหาของพระสูตรนี้มา บอกเล่านะครับให้กับ ทุกท่านได้รับทราบรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ มีเริ่มเรื่องกันที่ เมื่อ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวฬุวันนะก็ ก่อนที่จะปรารภเรื่อง รัตนสูตรเนี่ยก็ได้ปรารภเรื่อง บุรพกรรมหรือว่าคือกรรมเก่าของ พระองค์เองนะครับ เป็นเรื่องบุรพกรรมของพระองค์ก็หมายถึงบุรพกรรมคือกรรมเก่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัส พระธรรมเทศนา นะเริ่มต้นว่า มัตตาสุขปริจจาคาเป็นต้นนะก็เป็นเริ่มเรื่องของ เรื่องนี้นะครับ ในสมัยก่อนนะครับในเมืองไผ่สาลีหรือเมืองเวสาลีนี่มี ความ ที่มีความมั่งคั่งนะครับมาไผ่สาลีคนที่ชื่อไพศาลวิสารเนี่ยแปลว่าคนที่มี ความกว้างขวางมีความมั่งคั่งเมืองไผ่สาลีก็คือเมืองที่มีอาณาเขตกว้างขวางมากนะครับมี ประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ในเมืองเวสาลีก็มีกษัตริย์ครอบครองราชสมบัติ ติดต่อนะครับสืบต่อพระราชสันตติวงศ์เรื่อยมาจนถึง เขาบอกในพระสูตรนี้นะครับในเรื่องธรรมบทนี้บอกมีกษัตริย์สืบทอดพระราชสันตติวงศ์ถึง 7,700 พระองค์โอ้โหนะไม่รู้กี่ราชวงศ์นะในสมัยอยุธยาเราก็34 พระองค์นะครับ ก็มี หลายราชวงศ์นะแต่นี่ 7,700 พระองค์เลยนะมีสืบต่อสืบเนื่องกันมานะครับ ปราสาทเพื่อเป็นประโยชน์แก่ที่ประทับของกษัตริย์เหล่านั้นก็มีประมาณเท่านั้นเหมือนกันโอ้โหหมายความว่า ปราสาทราชวังของกษัตริย์ก็มี 7,700 ปราสาทเหมือนกันนะครับ ยอดเรือน เรือนยอด หมายถึงยอด วังเนี่ยนะครับยอดปราสาทราชวังก็มี 7,700 ยอดเหมือนกันนะ มีสถานที่รื่นรมนะ มีสระโบกขรณีเป็นที่สงสนานของกษัตริย์และก็ราษฎรทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอุทยานสวยงามร่มรื่นนะครับ มีประมาณ 7,700 แห่งเหมือนกันโอ้โหนะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของ ใน นิทานธรรมบทนะครับ เมืองไผ่สาลีนั้นเป็นเมืองที่มี ภักษาหาได้ยาก ข้าวกล้าเสียหายนะมาภายหลังก็เมืองไผ่สาลีก็มี ปรากฏว่ามี เหตุการณ์คือข้าวยากหมากแพงนะครับ ข้าวกล้าเสียหายก็หมายความว่ามี ภัยเกิดจากภัยแล้งนะครับ ทีแรกนะครับ มนุษย์ที่อยู่ในเมืองก็ได้ตายไปนะได้ตายไปเพราะความอดอยากความหิวบ้าง ถูกอมนุษย์เข้าไปสู่ เมืองนะครับอมนุษย์ ก็เป็นพวก ปีศาจพวกอะไรเนี่ยนะที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับนะอาจจะตีความว่าเป็น เป็น พวกสัตว์เดรัจฉานมีชนิดต่างๆเข้าไปเพราะได้กลิ่นของซากศพมนุษย์มามีมนุษย์ตายเป็นจำนวนมาก นะก็ ถูกเอาไปทิ้งไว้ในที่ต่างๆเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำฌาปนกิจเอาไปเผาอะไรได้นะครับก็ มีการ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
Prayong Channel ทำไม